ไปเตยไปเอาอุ้มน้องแน่ส่งน้องแน่ สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้า มื้อนี้ลงมาสวนพี่น้องยามแลงตอนนี้ ตะเวนก็ตกดินแล้วพี่น้องมะนาวอยู่เทิงอยากสบายดีป่าลุง ปิ่นไปปิ่นไป อ่ะสบายดีเอา
เดี๋ยว
โอ้ยอยู่เทิงผู้เว้นพ่อป่าลุงเอ้ย มา เอาสิมาเก็บผักพี่น้องนี่พอดีมาพ่อเลยนี่ นำมาตะกล้อง ซูมก็ได้หมักบวบพี่น้อง พอดีเลยนี่หน่วยพอดีแซ่บซ้ำนี่ หมักบวบกับเครือมันลามไปทั่วทีบเลย เขาสิเก็บผัก ไปใส่แกงปลาพี่น้องเมนูอาหารแลงมื้อนี้เขาสิแกงปลาจ้านี่หมักบวบงามๆนี่หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเอาไว้ก่อนมาทันละใหญ่ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางพุดน้ำ นี่จ้าหมักบวบ น้องอยากลงเอาน้องลงแน่ ให้เอื้อยเอาลงลูกแม่ค่ะ ไป ตามมาค่ะตากล้องชวนเฮากะสิ ล่ามเครือแบบโพกเลยเด้อจ้าบัดนี้ หมกบวบกำลังเป็นน่ะ ล่ามเครือกำลังเป็นหมา คุณ เต็มเบิดพี่น้อง นี่ เครือหมกบวบนะเดี๋ยวสิลักเอาอยู่จักเครือพี่น้องจ้าไป แจ้งอยู่ ถ้ามันบ่แจ้งกะ
จริงๆก็
อันนั้นเปิดแสงอาดหน่วยนะจนใหญ่จนเป็นอันเอาไว้เฮ็ดแนวเลย หก
ซ้ำนี่แล้วมันเหลือม ก็จริงๆก็ เออจริงๆก็จริงๆก็
มื้อนี้มาแข่งก็ได้ อาดมาแข่งงามมาลีมื้ออื่นเก็บไปขายตลาด
เฮ้ยแม่ตกเลย
มื้ออื่นนี่
ก็บอก
บักบวบ บักบวบก็กำลังเริ่มเป็นหมากพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเป็นหมากนี่ชุดที่สองชุดก่อนมันเบิดแล้ว อืม เหยียบมักเล่นแตกปุเปะปุเปะ มึงนี่มักแข่งนะ พอดีแสบเลยยังอ่อนอยู่
แม่ไม่ได้ใจ
มื้ออื่นยังสิลงมาเก็บไปขาย บางเครื่องบางบวบก็จักลามไปใช่นี่ลามไปทั่วเบิด
แซ่บปะ
ลามไปทั่วที่ทั่วแดนเลย
สมเลย แต่
มันเป็นจัง
ผัดถิมไอเสียวไปกิน
เป็นพี่จัง นี่เด้หน่วยนี่
มังม่วง มังม่วงกระซอ
กำลังเป็นพี่น้องเอ้ย
มังม่วงกระซอเต็มต้น
มันหล่นบ่
เออ มันหล่นบักลายนะ
เด้หน่วยนี่ นี่ นี่หักเรียบร้อย
เรียบร้อยไป
พอดีเอาเลย นี่จ้าพอดีแซ่บซ้ำนี่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องนะหน่วยนี่ก็
ไป จะสแกนมาใหม่บ่
ไม่ค่ะจะแกงปลาค่ะเราพื้นว่าใส่แกงหน่อไม้เดี๋ยวไปเบิ่งผักตำนินทางนะปะ
โอ้ยแม่เขาจะไปทางใดมันนี่
ทางนั้นมีผักตำนิน <laughs>
แม่เอาไปทางไหนมานี่
ไปน้ำอ้ายผู้แล้วขึ้นเทิงผู้
ให้เตอให้มานั่งสบายดีป่ะลุง กูบาดีเลยเมื่อกี้นะ
สบายดีเลยเมื่อกี้นี่สบายดีอยู่ปูนเทิงผู้
เออแต่บ่สบายดีแต่บ่
ไป ไปเบิ่งผักตำนินแจนะ
สบายดีแต่บ่เห็นเลยเนี่ย
โอ้ยอาบน้ำแล้วละคายเบิดเลยนี่ เบิ่งแม่อุ้มมาใจ
ขอบใจแม่ตา แม่ให้มีดหนามาดู
ไป
แม่พาย
อย่าไปอย่าไปโอ้ย
มีดหนามา
ทางยังแม่สิไปเก็บผักตำนิน มันบ่แม่นทางนี้เหรอผู้ลงทางผู้หยามันยาวไป
เร็วแรง
ลงบัดนี้ ไปเก็บผักตำนินกัน เกิบก็บ่ใส่อุกอ่างเด้ เก็บผักตำนินก่อน มาพี่มายืนดูสิ ตากล้องตากล้อง นี่ผัก เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องนี่จ้า แจ้งบอตะกล่องไปยืนอยู่โน่นตัวนั้นไป
โคตรเหมือนเลย
โคตรมืดโคตรมืดก็เปิดเพิ่มแสง เฮ้ยสามสี่ สอนลุงสามสี่ลายตาตะกล่องอะไรอย่าง นี่ ผักตำนิน หรือว่าผักตำลึงนั่นเองค่ะ บ้านเราเอิ้นผักตำนินพี่น้อง เก็บป่า แกงป่า ป่าแกงป่า เว้าให้แน่ผู้ลางคนแม่นใบหญ้าบาดบ่ผู้ลางคน มันลามไปใช่ละ หายอดมันพี่น้อง แน่โดยโดยได้แม่เป่าหาย
นี่แน่นม
ใช่
นี่ แม่นบ่ บ่แม่นหญ้าบ่
สิเลย หญ้าขนู สิได้ ใบหญ้าบาดไปยำออกเบิ่งแม่เบิ่ง มันลามอยู่น้ำขี้ดินก็มี นี่ ใบหญ้านำ พอได้หอมพี่น้องเอ้ย ใส่ผักตำนินนี่มันก็จะออกหอมๆนะคะ เอาหยอดนี่เดียว <laughs> เกี่ยวไปวนมาอยู่นี่ นี่หยอดนี่ มันขึ้นน้ำต้นหมากพริกหมากพริกกระดกดก ให้ปลาลุงมึงดู หมากพริก หมากพริกพ่อใหญ่ทอน ดกมาก เอาของค้าเจ้าของเดี๋ยวละชุด นี่จ้า พร้อมแกงพี่น้อง ตอนนี้เฮาข้างหัวเขาไว้ พอดีเขาสุกเฮาก็แกงปลาต่อเลย อืมงานนี้จะไปเฮ็ดฮะ แต่มือใด ตากล้องก็ถ่ายอย่างเดียวจักแจ้งจักมือบ่จัก แจ้งอยู่บ่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งวิวยามแลง แต่ตอนนี้พระอาทิตย์หรือว่าตะเวนนั่นตกไปแล้ว มีหยังอีกเนาะ เมื่อบ่ เมื่อบ่จ้า มีหอดดอกไม้พี่น้อง ดอกดาวเรือง หอม เดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> ใช่เลยดอกสีม่วงม่วงนะแห่งงาม งามไหม งามไหมตะกล้อง <laughs> ดอกดาวเรือง บรรยากาศลมๆ ก็เหี่ยวก็เหี่ยวเลย พักก็ได้ มาผีอีพอก็ได้ มาเดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวพี่น้องจ้า จะให้ดูวิวแล้วก็จะให้ดูตากล้องนะคะ ว้าฝั่งนะเลียวเห็นไพ่เลย ฝั่งอันบัดดอนตาลพูนเห็นดอกไฟหง ว้าวล่าสุดบุรังคนสิตีแม่ อ่า ผู้ต้นมะแข้งป้า ผู้เป็นตาแสบแท้ใบเตยใบเตยสอบ
ดอกที่ม่วงเฮาอยาก
เนาะ มื้ออื่นยังสิมาเก็บ
นี่ไปดิ
ว้ายจะมาตีแม่แล้วจ้าเอ๊ะ
เด้
สบายดีป้าลุง
สวัสดีปะเตอ
<laughs> น้องมะนาว
ดอกม่วงอีก
สิตีสิเอามาตีแม่วะ น้องใบเตยตะกล้อง
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเมื่อเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์น้องมะนาว กดหยัง
กดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามให้หน่อยนะ
เออ <laughs> ถูกแก้แม่
เดี๋ยว
เจอกันคลิปหน้าจ้า จุ๊บจุ๊บ โอเค
แม่อยากเบิ่ง